กลับมาใช้ชุดคนละครึ่งเหมือนเดิมนะครับ จะเริ่มรู้สึกแบบ เสียวๆเสียวๆอยู่ อ่ะ วันนี้ดูกันนะฮะว่าวันนี้จะมีผลงานมาไหมนะฮะ วันนี้เป็นปลานิลครับ โดนนะครับ ตัวนี้ต้องโดนแล้วครับ โอ้โห เป็นปลาตะเพียนนะครับ ครับสวัสดีครับก็ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Studio Fishing อีกครั้งนะครับ นะฮะวันนี้ ก็ยังกลับมาใช้ชุดคนละครึ่งเหมือนเดิมนะครับจากถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็ คัน KAWA นะครับมันหักไปนะครับอันนี้ทางร้านเขาก็ส่งปลายคันมาให้ละ นะครับก็ ไปเพิ่มอีก350 บาทนะครับก็ ไปสแกนจ่ายคนละครึ่งใช้ได้นะครับกับที่ร้าน เกี่ยวกับสัตว์นะครับอยู่ย่านบางบัวทองก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองเทสดูอีกทีนะครับกับประกบมากับรอก SNS นะครับSNS นี่แหละแต่บริษัท SNS แต่เป็นรอก SAP นะครับ ก็คันของเขาว่า ก็ตอนนี้ก็ยังใช้เป็นแบบ ทุ่นหลิวนะครับ ทุ่นหลิวแล้วก็ตกแบบ ลอยกลางน้ำนะครับก็ไม่ถึงกับจมหน้าดินนะครับ ก็จะมาลองดูอีกทีนึงครับว่า วันนี้จะขอเล่นเกมเบาๆแล้วกันเพราะว่าคราวที่แล้วนะครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับก็ เจอกระโห้ไปมาสัก 4-5 โลนะก็ทำให้ ปลายคันหักไปนะครับอันนี้ก็เลย ได้ปลายคันกลับมาใหม่นะครับก็ ต้องมาลองดูอีกทีว่าจะอารมณ์มันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าอารมณ์ของคันเบ็ดคันนี้กับรอกชุดนี้กับ รอกแซบอะรอกแซบเบอร์พันนะครับรอกแซบเบอร์พัน ใส่สายเอ็นอยู่ที่12 ปอนด์ <coughs> ก็มาลองดูกันว่า จะมีตัว แล้ว มันจะเกิดอุบัติเหตุหักอีกไหมนะฮะเริ่มรู้สึกแบบ เสียวๆเสียวๆอยู่ อ่ะ วันนี้ ใช้เป็นเหยื่อแค่ขนมปังปั่นนะครับ ขนมปังปั่นธรรมดา แล้วก็ เป็นฉีดหัวเชื้อของเราไป แค่นั้นเองนะครับ ฉีด แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะฮะว่าวันนี้จะมีผลงานมาไหมนะฮะ โอเคครับก็ มาแล้วครับตัวแรก ของเรา เบาๆอยู่นะครับ ดูตัวก่อน เป็นตะเพียนน้อย ก็ ยังไม่มีอารมณ์ action อะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นตะเพียนน้อยตัวนี้ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ก็ ความรู้สึกคันนะครับมันจะรู้สึกแบบเบาๆวิวๆยังไงไม่รู้อะ เรา ยังบอกไม่ถูกครับ เพราะว่าเรายังระแวงอยู่นะครับกับครั้งที่แล้วที่ เล่นหนักไปหน่อยแล้วมันหักไง ก็เลยความรู้สึก ยังบอกไม่ได้ รอดูกันใหม่ครับ มาอีกตัวครับ ก็ ความรู้สึกเบาๆนะ เบาๆตัวเล็กอ่ะ โอ้เป็นปลานิลเล็กอะตัวนี้ อึ๊บ อึ๊บ ตัวนี้เป็นปลานิลครับ ครับก็บ่อที่ผมมาทดสอบคัน KAWA นะครับรุ่น AFTERSHOCK กับรอก SAP นะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่บ่อ Forest Farm นะครับ ก็เป็นบ่อที่ผมชอบตกปลาเก็ตที่นี่นะครับมันชิลๆสบายๆดีนะครับ ก็จากที่ได้ไปประมาณสัก หลายตัวแล้วพอดีไม่ได้ถ่ายไว้ก็ ความรู้สึกคันก็ ค่อนข้างที่จะ อ่อนนะฮะอ่อนและเบา ลายสายของเขาก็จะอยู่แค่ ตั้งแต่4ถึง12ปอนด์นะครับผมก็ใช้สาย12ปอนด์เลย ก็ วันนี้หวังว่าคงไม่หักแบบคราวที่แล้วนะ เพราะว่าเรา save ตัวเองละ <laughs> save ตัวเองอยู่หัวเบ๋ออยู่เสียวๆมามีอาการปลากินครับมีการปลากิน ที่นี่บ่อค่อนข้างลึกเลยนะผม เลยตกเป็นแบบ balance นะครับตกลอย หลุดไปแล้วมั้งยังอยู่ยังตอกอยู่ตอกอยู่ ตอกตอกตอก เจอไม่เจอเจอไม่เจอ หาจังหวะยากอยู่ อยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ วันนี้มันกินเบานะครับ กินเบามาก วันนี้เราไม่ได้ใช้เป็นพวกไฮกงไฮเกเลยนะครับเป็นขนมปังปั่นแล้วก็ฉีดหัวเชื้ออย่างเดียวเลย ปลานิลก็เลยอาจจะเข้ายากแต่ปลาตะเพียนเนี่ย กินเยอะมากเลย มาดูตัวต่อไปครับจะ เข้ามากินอีกเมื่อไหร่ อากาศยังอึมครึมอึมครึมอยู่นะฮะตอนนี้ ตอกครับตอกตอกแหม ช่วงนี้ปลาเข้าช้านะ โดนแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ อาการนี้โอ้โห นินน้อย ครับ จ้ะ ครับผม จ้ะ ก็โอเคนะวันนี้ที่กลับมาใช้ ชุดเบ็ด KAWA รอก SAP อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้ว พลาดคันหักนะฮะวันนี้ก็มา test ก็ได้ปลานิลหลายๆตัวนะปลานิลปลาตะเพียน ถือว่าอารมณ์เล่นปลาเล็กๆเล่นใช้ได้นะแต่อย่าผมคิดว่า ไม่น่าเกินสัก3 โล อาจจะสู้ไม่ไหวนะฮะเพราะว่าด้วยสรีระคันด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เวทมันถึง12 ปอนด์อ่ะ มันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ผมกลัวไงเอาตีไปว่าไม่เกิน3 โลก็ กำลังพอดีกับรอกเบอร์พันตัวนี้ครับถ้าสนใจนะฮะชุดแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะไปผ่อน สแกนคนละครึ่งช่วงตอนนี้ก็ยังมีโปรอยู่นะที่ร้านเกี่ยวกับสัตว์บางบัวทองครับลองไปใช้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจร้านเกี่ยวกับสัตว์ไว้ให้นะฮะที่ใต้คลิปนะครับยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยว ฝากติดตามนะฮะช่อง Studio Fishing ให้ด้วยนะครับ ขออนุญาตไปตกปลาต่อแล้วกันไว้เจอกันใหม่นะฮะคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าจะเอาตัวดีๆเอางานดีๆหรือว่าจะอุปกรณ์ใหม่ๆมา นำเสนอฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับวันนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย